สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเรายังลุยกับคุณตาต่อเลยครับหรือว่าฉบับของคุณปู่ รถไถ เอามาไถนาครับ เราเดียว ก็ค่อนข้างจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะแต่ว่าก็พอเลี้ยงครอบครัวได้ครับ ขับโดยคุณตา ข้างหน้าก็ผานมันตก ก็เอาโซ่มา คล้องไว้ครับไม่ให้ผานหน้าตก อ่าอะไรใช้ได้ใช้ไปก่อนครับ ดูคันเร่ง โอ้เหนื่อยเหมือนกันนะพูดถึงอ่ะ เพราะว่า โอ้คุณตลบตลบอบอวนครับ เจ็ดผาน กว่าจะยกผานขึ้นก็ กว่าจะยกหางขึ้นก็ใช้เวลา นานกัน เดี๋ยวมาดูมุมนี้ครับ สู้กันไป ตรงนี้ไม่เอาลง เดี๋ยวมันจม ว้าฟรีครับ มันจะคุ้มค่าน้ำมันไหมเนี่ย เอ้ยไถสวยเหมือนกันเนี่ยนี่ พูดถึงถ้าสมบูรณ์แบบกว่านี้นิดนึง อ่าใช้ได้แล้วครับเริ่มคล่องแล้ว แต่ตอนเอาหางขึ้นนี่ ต้องเร่งนิดนึงครับ เสียเวลาตรงนี้แหละ เขาเรียกว่าฉบับ คุณปู่ หางลงได้จวดเลย อ่า คนขับเริ่มคล่องแล้วครับ ดูทั้งเก่าดูทั้งใหม่ผสมกันไปครับ เพราะว่ารถเก่าก็ สมรรถนะในการไถก็ดีเหมือนกันนะ ขอให้คนชินกับมันครับ ต้องไปปรับปรุงเรื่องหางใหม่แล้วแหละ ปั๊มไม่ค่อยดีหรือเปล่า ยกไม่ค่อยจะขึ้นครับ เหนื่อยครับคุณลุง เย็นนี้น่าจะได้สักเป๊กสองเป๊ก อ้าวจะดับ โอ้ แกเดินทางมาประมาณสิบกิโลนะเพื่อมาไถ ตรงนี้ครับ นอกนั้นเขาเอาไปหมดแล้ว มีแต่น้ำ ก็คือแกเอาได้เฉพาะตรงที่ไม่มีน้ำแค่นั้นแหละ ถ้ามีน้ำแกก็ไม่ลงครับ อ้าวมีงานเข้าแล้วครับ มีงานเข้าแล้ว เดี๋ยวขอลงไปคุยเจรจากันมีงานเข้าอีก <laughs> แกไม่ลงมาจากรถเลยครับคนมาติดต่องาน ไฮดรอลิกหมด ไฮดรอลิกน่าจะหมดครับ อันนี้น้ำมันอะไรวะเนี่ย หรือว่า อ่า เขาใส่ผิดหรือเปล่า เดี๋ยวมาดู น้ำมันเกียร์หรือน้ำมันไฮดรอลิกหรือน้ำมันอะไร ตาใส่น้ำมันอะไรอ่ะ ไฮดรอลิก น้ำมันเกียร์กับน้ำมันไฮดรอลิกใช้ตัวเดียวกัน ใช้รูเดียวกันนี่แหละ <laughs> เติมตรงนี้เลยครับ น่าจะขาดยกหางไม่ค่อยขึ้น มันรั่วโอ้มันซึมตรงนี้ด้วยนี่ เพราะว่า มันนานแล้ว เดี๋ยวมาดูเขาใส่เสร็จมันจะยกไหวไหม ยกแรงขึ้นไหม เร็วขึ้นไหม อ่ะใส่เสร็จแล้วครับ วัยรุ่นเขาไม่ขับนะแบบนี้ เพราะว่า มัน ไม่ทันใจครับต้องให้ระดับ คุณตา ระดับคุณลุงครับ นั้นเจ้าของรถนะเราเข้าใจผิดครับ นึกว่าแต่ <laughs> คนมาติดต่องาน อ่ะเติมไฮดรอลิกแล้วครับ หรือน้ำมันเกียร์นี่แหละใช้ตัวเดียวกันครับฟอร์ด ก็อาการเหมือนเดิมครับยกหางไม่ค่อยขึ้นต้องเร่ง โอ้ เอ็นแกขึ้นเลยครับเหยียบคลัตช์อ่ะ คลัตช์จะแข็งมาก ยางหน้าก็น่าจะใช้ยางรถ รถไถนี่แหละแต่มันเป็นเป็นเรเดียนไปแล้วครับ ไป โอ้แน่นอน ครับสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ